สวัสดีครับวันนี้พามาชมต้นทุเรียนนกนะครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนนกที่ผม ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับ ปล่อย ทิ้งอยู่ใน ตะกร้าชำนะครับตะกร้าชำเป็นตะกร้านี้นะครับ ก็ไม่ได้ รดน้ำไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับ ทุเรียนนกก็ยังสามารถเติบโตได้นะครับ อันนี้คือตั้งใจจะทิ้งนะครับ จะทิ้งก็เลยลองเห็นว่ายังไม่ตายก็เลยลอง เอาดินมากลบนะครับ ให้มันขึ้นดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ ผมก็ได้ทดลองนะครับ ขอทดลองปลูกนะครับ โดยการเอาวางบนดินนะครับ เอากล่องนี้คว่ำลงมาแล้วก็เอาดิน เดิมๆที่อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็ปลูกนะครับ โดยการ พอกดินขึ้นมาถมที่เม็ดของทุเรียนนกนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนกนะครับ สังเกตได้ว่า พอ เอาดินมาพอกที่โคนนะครับ แล้วก็รดน้ำได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ทุเรียนนกเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มแตกยอดยอดเริ่มเดินแล้วนะครับ แสดงว่า ระบบรากนะครับ เริ่มที่จะเดินออกหาอาหารได้นะครับ บางที ใส่ไว้ในเข่งนะครับ รากมันเดินไม่ได้นะครับ ทำให้หาอาหารได้ไม่ดีนะครับ อันนี้เริ่มแสดงให้เห็นว่า ระบบรากนะครับ เดินหาอาหารได้ดีนะครับ ยอดก็เริ่มแตกขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมทุเรียนบ้านบ้างนะครับ ทุเรียนบ้านที่ผม ได้ปลูกลงดินเอาไว้นะครับ มี2แบบนะครับ ต้นที่ตัดรากขดกับต้นที่ไม่ได้ตัดรากนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ การชมและการติดตามนะครับ สวัสดีครับ